นะคะก็
ทำมือถึงใต้
เออว่างมาท่านก้อนเลยเพราะว่ามันเขาอันนั้นแข็งมาแล้ว อันนี้คือซาลาเปา วางข้างนอกนั่นก่อนก็ได้ลูกวางเข่งไปเลยเพราะเออเอ็ดไอโซนนั้นมันแล้วไปเลยนะ นะคะของไอเบนก็เป็นผู้ทำกระบอกเนาะก็พอดีเราร่วมเดินทางไปด้วยกันพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นธรรมดาลูกเพราะว่ามันเขาแช่แข็งไง
ล้างเป็นแล้วบอก ใช่ใช่นี่มันฟิตมาแล้ว
แต่ไม่เป็นไรอันนั้นรถพอดีแหละพรุ่งนี้มันก็ละลายเอาซ้อนในข้างในเลยพรุ่งนี้มันก็ละลายเราก็นึ่งไง
เออเนาะ เออ
ก็เป็นซาลาเปา
พอดีเราจะได้เข้าอันนั้นไง
เราไปเอาจากที่แมคโครนะคะทุกคน
ลูกชิ้นมันลงมาอีกนะ
เออ
เอาลูกชิ้นเหรอ
แม่นจ้ะ
ต้องปัดสติกเกอร์
เออต้องตั้งมันก่อนลูกเอ้ยแล้วเราเอาลูกชิ้นจะเสร็จแล้วก็ถ้ามันเหลือพื้นที่เราก็เอาลงไป เราจะเอาแต่ในถุงลงไปในถังถ้ามันเหลือพื้นที่ในถังอ่ะ
สลาม
อย่ากินนะพลังหู
พี่พลอยก็ไป เอารับเอากับเบนซ์นะลูกข้างบนขึ้นไปข้างบนเลย เออ
พี่เอ็มมันติดมือพี่ เฮ้ยไม่ใช่พี่นายอย่าเล่นอย่าเล่นเอ้ย
ก็
มันเอาออกชิ
เอ็ดเบนบอกว่าเราจะไปหมดหมดแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง เพราะว่าของเรามีทรงเล้ง
เสื่อม
เออเสริมข้างนะไม่ต้องกลัวหล่นข้างนะ
เสริมข้างแล้วยังต้องเอาเชือกผูกอยู่
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก
โอ้ยเนาะ
มันติดซาลาเปากับลูกชิ้นเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เอา
ซาลาเปากับลูกชิ้นเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
จกเชิงนะฮามาสิบ่
ไอ้นั่นพวกนั้นน่ะ พ่อฮื้อพื้นที่เหลือบอก น้ำแข็งได้ลุงแล้ว
ซื้อน้ำแข็ง
แต่นี้ก็เหลือเส้นน้ำแข็ง
ฮะ
กล่องไว้
ก็เหลือเส้นน้ำแข็ง
เอออันน้ำแข็งที่เจ้าลูกกินเลยบ่
ตอนนี้ดิ
เออกระเทศที่เลยละลูกเอ้ย
ซาลาเปาอะไรก็ถึงแล้ว
ซาลาเปาน่ะไว้ทับตั้งเทิงพอเอ้ย
ไปเล่นไปเล่นกับพี่มิน เออไม่กวนค่ะไม่กวนมาลงมาก่อน
ซื้อน้ำแข็ง
แม่จัดรถก่อน
มีน้ำแข็งก็มันเท่านั้นเลยไม่ดีมันตึง
มัน
พอดีแล้ว
ถ้าเพื่อความมันเย็น
อ๋อ
โอ้โหนะปีนี้นะ
ฝากน้ำแข็งบดเด้อ
แม่พีทำโรงทานใหญ่นะคะทุกคน เป็นครั้งแรกนะที่แม่พีนะคะ
เอาแก้วเสื้อลูกชิ้นเข้าไปก่อน
มา
20 บาทเลยเนาะ
ทำโรงทานนะคะแบบ
20 บาทน้ำแข็งบด
ใหญ่มากนะเพราะว่า
จ้า
ของนี่แบบ
เอ้ยพี่ไป
เยอะมาก ไปกินกันได้นะทุกคนซาลาเปาลูกชิ้นซาลาเปาลูกชิ้น
แล้วก็ซาลาเปานะคะ เดี๋ยวน้ำแข็งครับแล้วก็เอาซาลาเปาซื้อเขาเลย อันนี้ซาลาเปาแล้วไม่ได้นี้เพราะว่ามันแข็งมาอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เดี๋ยวก็ เอาน้ำแข็งซื้อแล้วอะไรเห็นได้พอดีเอาซื้อเห็นได้พอดีเอามาตั้งไว้เลยเพราะว่าแข็งดีแล้วเขายัง
เอาไปแล้วมันเยอะ ออกมาเลย
เอาอะไรดี
ออกตัว
ใส่ไปด้วยกันเลยป่ะ
รอน้ำแข็งแป๊บนึง เออเดี๋ยวรอน้ำแข็งแป๊บนึงเอาใส่ลูกชิ้นก่อนคือเราเน้นคือลูกชิ้น
ไปทำแล้วไม่ใช่หมา
เพราะว่าซาลาเปาเรามันแช่แข็งมาแล้ว
ไอ้กัด
มันจับกัด
ไม่
เอากะ
อันนั้นกลับบ้านไปเอาไปส่งกับพี่เอ็ม
ขอได้ก้อนอิฐนะก้อนอิฐก็ได้มาตั้
ไม่
ไปนั่งเล่นกันนะ
งรองพื้นหน้ามีเยอะฮันที่เปื่อน้ำมันซึมแต่อันน้ำนี่นะเบน
พ่อ พูดเยอะ พ่อไม่
มันจะได้อันนั้นเอาก้อนอิฐ
สนใจ
ข้าวเขาดิ
สอง เออข้าวนะฮะละติ่งจะทั้งถังแต่ว่าอันนี้นะหาก้อนอิฐมาลงทั้งตื้อก็ได้
ข้าว
ไปลงกระไดมันในถุงนี่นะ
คือกัน ฮะ
ไหลมาตามร่องเรือน้ำมาตามร่องมันไม่เปียก
จริงเหรอฮะ
มันจะมาตามร่องก็ลงร่องอยู่เลยมันไม่เปียก
ตึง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 
น้ำมันซึม
แน่ใจ
ตึง
เฉยๆ
ไม่เปียกใช่ไหม
ไม่เปียก
ตึงตึง
อ่ะพอ
ไปนั่งไปนั่ง
ตึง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 
เออถ้าไม่เปียกก็เราก็เอาไว้
ตึง
เออได้อยู่ก็ซ้อนกัน
ตึงตึง
ก็ล่างมาแหละ เออล่างก็ห้ามอันนั้น
ลังก็ซ้อนตัวนี้ขึ้นอีกนะมันมีอีกลังหนึ่งสีส้มเด้ป้าที่เป็นพลาสติก
เออเดี๋ยวยัดเสื้อเอาอันนั้นเสร็จก่อน
ไม่ได้มีดมาด้วย
ใช่ไหม
มันอันตราย
เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อน
น้ำอะไรผ่านอยู่ที่นี่
ทำไมเอามีดมาด้วยมันอันตราย
ไม่น่าละแตะนะลุงน่าจะพับได้นะพับได้อยู่ดอกลังนะก็ทับได้เออ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขึ้นไป
เออแต่เรายังเหลือพื้นที่ที่จะใส่เตาด้วยนะ
รถ ไหลไปมี
เตาเลยเตาแก๊สนี้ขึ้นก่อนบ่
เออ เอาให้ถึง
ดูเตาแก๊สขึ้นก่อนบ่
ไอ้อะถึงไม่รู้
เออ
หมอสิ่งนี้มันจะล้าง
นี่นะ
ที่เราขึ้นนี้มันปุ๊บเสร็จแล้วเราเอาช้อนตะแกรงนั้นก่อน
ไม่ใช่ แต่มันเป็นรถไถ
เออ
บีเอ็มเนี่ยมันจะหักนะลูกเว้ย
หมอก็มีล้างมันซึ่งไว้หมอ
แก๊สไปใส่อยู่เฉย
ฮะ
แก๊สแก๊สเฮา
แก๊สเห่าแล้วไปเอามาซื้อเลยไปเตรียมไว้เลยพรุ่งนี้เราคือเดินทางเลยเรียบร้อยแล้วไม่ต้อง
เออทางแก๊ส ใช่ใช่จัดรถเลย
ตอนกัน
อย่างเดียว
ไปไม่หัวไม่หัว
ใช่เดินทางเลยนะ
เออไม่หัวเลย
ปกติ
ใช่แก๊สเราก็ไว้ตรงข้างตรงนั้นก็ได้นะข้างนั้นน่ะ ข้างไอ้ตรงนั้นน่ะ
อืมข้างทางนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงมุมมา
เออ
เออตรงเจ๋น่ะเว้นเออมันนั่นน่ะแหมถังแก๊สแล้วน่ะ
ปีปี
เออได้อยู่
ปี
ได้
ปีปีปี ปีปี
เราก็ถ้ามีพื้นที่ว่างเราก็เอาลังซาลาเปาใส่ข้างบน
เอ้ยหัวเราไม่หัว
เออ
เจออีก
ไอ้เป็นหัว เป็นหัว
ก็ดีนะป้ามันจะได้เย็นแล้วก็นึ่งได้เลย
เฮ้ยไม่หัว
แมน
เฮ้ยเขาอยากจะมา
แมนพอดีเฮา
เล็มเล็ม
ติด
กินกันเฉย
เล็ม
เฮ้ย
ระวังล้มระวังรถเข้ามา
ล้มนะลูกเด้อ
ออกมา
ขอ
มินระวังรถนะลูกเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ โอเคมีที่ว่างถ้ามีก็เอาลังซาลาเปาใส่ข้างบนแล้วก็
นี่ไงคะลุง
เออ ก็เลยถ้าว่างถ้าไม่ว่างก็ปิดเลย
จะได้ไหม
ดูไหนเนี่ย
ใส่ได้ไหมล่ะ
ต้องเอาบอก
ฮะ
ลังเฮาเลยไหม
เอาเห็นได้ที่วางเอาเลย จ้ามันว่างอยู่
ออกไปไป
อยู่ไหน
มันไอ้นั่นน่ะ จักรยานเดี๋ยวเพิ่งลูกเดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ตรงนู้นก่อน
ออกไป
นี่นะคะก็ ลงทานจากนะคะ
ไม่ได้นะ
สองไม่ได้เพราะมันเป็นไม่ได้
วางไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่พ่อ
นี่ก็เอาลังนั่นออกแล้วเอาถุงซ้อนก่อนไงคะลุงมันจะเสื้อได้พอดีเลยนะ เออ เออ เอาถุงขึ้น มันจะปิดได้พอดีพอดีวะมึงดู เออ
นี่ก็เอ็นจบ
เย็นยอมไป
โอเคเสื้อได้สำเร็จก็เสื้อไงคะลุง
แล้วเขาไปเล่นที่เล่นเพื่อนกัน
เอา
ไม่ต้องนั่นหรอก
อีกเสื้อได้เลยย่า
เออ
ที่เหลือก็พอดีให้น้ำแข็งละลายไปในตัว
บาลานเด้อป้าเด้อ
ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้ก็ออกมา
เล่นแล้วก็จะเอาของลงอยู่เก็บของอยู่
เอาออกมา เออ
พอดี
เหมือนเดิมเออเท่านี้ละพอละ
อะไร
ตัวนี้สิว่างไหม
โอเค
ฮะ
อ่ะ
ได้อยู่
ประมาณนี้ละ
อะไรสีเขียว
เดี๋ยวน้ำแข็งมันก็ละลายลงเนาะ
ไหน
เออ
ไม่ใช่ผมพีชนะไม่ใช่
โอเค ป้าไปหันละอันนั้น
เอาเสื้อทางนี้ไหม
พริกไม่เผ็ดพริก
นี่ลุง
ใส่ในมุมว่ะ
เออ
ได้อยู่เอาตรงนั้นก็ได้
ลังวางมุมนี้ไหมแล้วเอาเตาแก๊สไว้ท้าย เออก็ดี
แอดก็เป็นสะพานบุญให้กับพี่มีนาเนาะ ก็เพื่อนก็ถึงไม่ได้มาทำด้วยตัวเองเนาะเพื่อนก็
โอเค
ส่งกำลังทรัพย์นะคะมาทำร่วมลงทาน
ลังอันนี้
ที่ลานปู่
เอาไปใส่ของ
หมุนหมุนเหรอวะ
นี่ค่ะอันนั้นเราไม่ต้องซื้อเพราะว่าเขาซื้ออันนั้นแล้วก็พอ
เที่ยวไปไว้ข้างในกัน
ไม่เซอร์แบบนี้เหรอไม่
ใช่
ปิวอ่ะ
ซื้อนั้นก็ได้
เนาะ ก็ดีเหมือนกันนะ
หัวเราหัวเราเป็นหัว หัว
แต่ต้องปิดดีนะ
ไม้เสียบลูกชิ้นมาใส่ด้วยเบนมันจะลืม
เออเออใช่เดี๋ยวเราลืม
โอเคใส่ได้จ้ะ
มีอะไรอีกไหมเล็กๆน้อยๆแบบนี้เหรอ
แค่นั้นจ้ะแค่นั้นแหละ จ้ะ
อย่างเงี้ย
ไม่อันนั้นไม่
ไม่เอา
เย็นไปถนนเด้อเย็นเด้อ
แค่นั้นแหละค่ะ นี่ของคุณ ไม่ส่องหรอกเพราะว่าเต็มเต็ม ได้เยอะหรอกคุณเออเลยไปทีนึงเยอะแยะ โอเค นี่แล้วก็เอาถังแก๊สมาใส่แล้วก็ซึงเหลือแค่ซึงเนาะ
ยามิน
หมดแล้วจ้ะ
อะไรพี่อยู่นี่ มาทำอะไร
ลัง
พี่เขามาใส่
คุณนั้นไม่เปียกแน่นะพ่อ
เปียกกระช่างเหอะ
ฮะ
ไม่เป๊ะ
เปียกกระช่างเหอะ
พี่ลงมา
มันมีถุงล็อกอยู่ลุง
นี่ลังตัวบีจ้าไม่เปียก
มันต้องมีเลือดหมาด้วยนะในนั้นอ่ะ
ปีข้างนอกเฉยๆข้างในมันมีถุงล็อกอยู่แล้วก็ใส่ถุง
มันจะยากตอนถ้าโจมลง เปียกกับเปียกตัวเตอร์อะไรมีอยู่กัน
ข้าวน่ะมีเนี่ยเพราะเต็งถังน้ำแข็งไปเลยข้าวน่ะ
เออ
มันยังปลอดภัยเพราะว่าข้าวน่ะมีมันเป๊ะ
อืม เอามา
มีนั้นก็หาไม้แป้นนั่นแหละมาจากไหน
มาลุง
แผ่นหนึ่ง
อันทำมาเลย
เจมิน
โง่เนี่ยเขาขึ้นเลย
เจมิน
เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวก่อน
อยู่ในห้องเหรอ
ถ้ามีท่านได้ล้าง เพราะเขาไม่ได้ล้าง
ข้าวนี่ผมเป็นหนัก
ฮะ
ข้าวมันจะเริ่ม
เอาสลาบอ่ะ พลังอยู่นั่น แม่หนูไปห้องสอบอ่ะ
อันนี้ต้องหาเพลอมัดนะป้า
จ้าเดี๋ยวเราค่อยเอา
นี่เหรอ
ฝาจะปิว
ฉันจะดิ้วเอง
ต้องเอาไปบอก
อะไร
กล้อง
เออล่างมาชื่ออันนั้นเอาไปเลย
พออยู่จ้ะ
แต่ต้องหาอะไรมัดเลยก่อนเพราะว่ามันจะปิว
ลงไปน้ำมัน
มีนั้นก็เฮาเอาเฮ้เบนเอาไปว่างไว้แล้วก็ล่างก็ของเจ้าอันถุงพลาสติกก็ได้มันผิว
เกียอย่าทำอย่าทำอันนี้พี่เอาไปเล่น
ไม่แตกหรอ
นักจะบอก
ของพี่เอ็มทำอะไร
มีนะ
ยาเฮ้ย
อ้าวบกไม่นักแห้งบ่
เอาของเอ็มอ่ะ
ไม่นักแห้ง
ยังก็ได้แล้ว
มีนะ
แต่ย่านมันแตก
ว่างมัดนะลูก เดี๋ยวยังมัดเอาไปเพิ่มเห็นเข้าวัดนี้
เออ
เก็บเบี้ยเก็บพี่
เข้าแล้วไปที่เลิก
ถ้าเรามีเป๊ะ
พี่
มันเป๊ะได้พอเฮ้ย
หัวขา
ก็เอา ไปยังห้อง
เอาพยางว่างปู
เลยแต่
เออเอามาห้องเลยเพราะว่าน้ำแข็งมันละลายลงมาเมื่อแรกนี่ได้
โอเคตามนั้นนะคะทุกคนเรียบร้อยไป
เออ ถ้างั้นก็นั้นเลย เอาอันนั้นมาห้องเลยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำแข็งมันจะละลายลงมา
นี่ทุกคน โอเคนะทุกคนก็ จัดรถนะคะให้เรียบร้อยนะคะเพราะพรุ่งนี้เรานะเดินทางเช้านั่นเองนะคะก็ ขาดอีกอย่างสองอย่างแค่นั้นเองนะคะก็น่าจะโอเคเรียบร้อยดีนะน่าจะไม่มีอะไรนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะที่แวะเข้ามานะคะพูดคุยนะให้กำลังใจกันนะในวันนี้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ